เรื่องราวพระเจ้าอาชาติ ในสมัยพุทธกาลมีพระมหากษัตริย์ผู้ครองนครชื่อว่า พระเจ้าอาชาติศัตรู พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์พระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจและเป็นที่เคารพรักของประชาชนแต่ในพระทัยพระองค์ยังคงรู้สึกว่างเปล่าและไม่พอใจ วันหนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูได้รับข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมายังกรุงราชคฤห์พระองค์จึงตัดสินใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและถามว่าพระสมณโคดมข้าพเจ้ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ แต่ทำไมในใจยังรู้สึกว่างเปล่าและไม่สงบสุข พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า มหาบพิตรความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอก แต่คือการรู้แจ้งและเข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าได้เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายชื่อว่า เวสสันดร พระองค์ทรงมีพระชนมายุที่สงบสุขและมีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่ในพระทัยยังคงรู้สึกไม่พอใจ พระองค์จึงตัดสินใจละทิ้งทรัพย์สินและบัลลังก์ไปบำเพ็ญเพียรในป่าเจ้าชายเวสสันดรได้ปฏิบัติธรรมและแสวงหาความจริง จนในที่สุดพระองค์ได้บรรลุธรรมและพบความสุขที่แท้จริง พระเจ้าอาชาติศัตรูฟังแล้วรู้สึกประทับใจพระองค์ตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินหรืออำนาจแต่คือการเข้าใจและปฏิบัติตามธรรมะพระเจ้าอาชาติศัตรูจึงตัดสินใจที่จะปฏิบัติธรรมและเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าในอาณาจักรของพระองค์ พระเจ้าอาชาติศัตรูได้สร้างวัดและศาสนสถานหลายแห่งเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสศึกษาธรรมะและปฏิบัติธรรมความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นในอาณาจักรเพราะพระเจ้าอาชาติศัตรูได้เข้าใจถึงความสำคัญของธรรมะและได้นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีทรัพย์สินหรืออำนาจแต่คือการรู้แจ้งและปฏิบัติตามธรรมะซึ่งจะนำพาเราสู่ความสงบสุขภายในใจและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต